นะครับมาดูใหม่ครับ กลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เหยียดนิ้ว extensor นะฮะ metacarpophalangeal ก็คือเหยียดนิ้วและข้อมือได้ด้วยเหยียดข้อมือได้ด้วยนะ คือทำทั้งที่ทั้งเหยียดนิ้วและข้อมือกระดกข้อมือช่วยกันแต่หลักๆก็คือเหยียดนิ้วขึ้นอย่างนี้ มัดแรกก็คือ extensor digitorum communis ก็คือแตกออกเป็นสี่ สี่เส้น เอ็นนี้วิ่งมาเกาะที่ปลายนิ้ว โคนนิ้วของกระดูก ข้อที่สามของนิ้วทั้งสี่นิ้วไม่ใช่นิ้วโป้งนะ ทำหน้าที่เหยียดนิ้วนั่นเอง แต่มีอีกสองมัดมัดที่สองมาเฉพาะนิ้วชี้เรียกว่า extensor indicis proprius นะครับก็คือมาที่นิ้วชี้อย่างเดียว แยกออกมาอีกเพิ่มเพิ่มให้แข็งแรงมากขึ้น มัดที่สามก็เป็น extensor digiti minimi ก็มาแนวนิ้วก้อยอย่างเดียว นะไปนิ้ว นะฮะตัวนี้ก็เพิ่มทำให้นิ้วนิ้วก้อยเนี่ยแข็งแรงขึ้น เพราะมีสองมัดใช่ไหมนิ้วชี้ก็แข็งแรงขึ้นแต่สองนิ้วเนี่ยใช้ใช้มัดแรก นะฮะ การทดสอบก็โดยการ ให้คนไข้เหยียดนิ้วนะครับแล้วเราก็สู้กัน เหยียดนิ้วสู้กันได้เป็นไง สู้กันได้เหยียดนิ้วดูแรงนะแค่นั้นเอง แล้วก็ดูแนวเอ็นที่เกร็ง นะแนวเอ็นที่เกร็งเป็นไงเวลาเรามันเกร็งขึ้นเอ็นมันจะขึ้นเลยใช่ไหม นะลำเอ็นจะขึ้นเลย ต่อไปกลุ่ม finger abduction ก็คือกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการ ในการหุบนิ้วไอ้กางนิ้วออกโทษที นิ้วเราเนี่ยปกติ นะครับนิ้วเราเนี่ยจะติดกันใช่ไหมอย่างนี้ได้นิ้วเรากางได้ไหม กางได้หุบได้ก็คือมีกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ abduct ก็คือกาง กางก็คือแบะอย่างนี้ มันใช้กล้ามเนื้อตรงไหนล่ะ นะครับก็เป็นกล้ามเนื้อที่กลุ่มอยู่ในฝ่ามือเลยครับตัวนี้ไม่ได้ข้ามไกล ไม่ได้มาจากข้างบนแต่อยู่ในเนี้ย ก็คือ in interossei dorsalis ดออ้าป้าหุบ
เราอ้าง
ดอก็คือ dorsalis ก็คือ interossei dorsalis นั่นเอง interossei ก็คือระหว่าง inter แปลว่าระหว่าง ระหว่างกระดูกนะครับระหว่างกระดูกฝ่ามือ อยู่ด้านบน dorsalis ก็คือด้านบน ดออ้าก็คือมันทำหน้าที่กลางมันอ้านั่นเองดออ้าแล้วเดี๋ยวมันมี palmaris อีกอย่างหนึ่งอยู่ข้างล่างป้า palmaris นี่อยู่ข้างล่างทำหน้าที่หุบนิ้ว มันมีกลางนิ้วกับหุบนิ้ว กลางนี่ก็คือดอดออ้า dorsalis นะจำว่าดออ้าไว้ ดออาปาหุบ งั้นก็ไม่เจอกันนาทีนะ <laughs> นะครับก็จะมีมัดหลักๆคือมัดที่หนึ่งอยู่ระหว่างนิ้ว เราเคยนวดไหม เวลานวดเส้นแนวร่องนิ้วใช่ไหม ร่องนิ้วด้านหลังเนี่ย นวดยากเพราะว่ากระดูกมันชิดกันบางทีคุณจะไปกดกระดูกแล้วนิ้วใหญ่ถ้าเขาไม่ไม่เข้าใจนวดจะไม่ค่อยโดน นะบางทีให้กดอยู่ประมาณ ร่องละกี่จุดสามจุดด้วยซ้ำนะในในเฉลยศักดิ์ นะ ตัวนี้ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่กลางนิ้วนั่นเอง งั้นวิธีการจะนวดเส้นนี้นะคุณต้องงอนิ้วนิดนึง เพราะมันไปอยู่ด้านหลังเนี่ยมันเหยียดตึงอย่างนี้เวลาจะนวดต้องจับงออย่างนี้ แล้วแซะเข้าไป แซะเข้าไปในร่องบิดตะแคงนิ้วให้ลงร่องแล้วกดไปที่มัดนี้ มันจะเป็นมัดเล็กๆแล้วจะปวดลึกๆถ้าโดน แต่ถ้าโดนกระดูกจะต่างกัน กระดูกจะแข็งจะเจ็บ การที่จะนวดเส้นนี้ได้ต้องตะแคงนิ้วเข้าไป นะ ถ้าเส้นประธานสิบเราเรียกว่าเส้นอะไร กาลธารีใช่มันแตกออกไปสี่นิ้ว นะฮะอันนี้ เจอไหม ต้องนวดให้เจอต้องตะแคงนิ้วให้ดีอย่าให้โดนกระดูก ถ้าโดนกระดูกแล้วจะเจ็บบางคนไข้จะเมื่อยล้าในฝ่ามือนี่แหละหลังมือเนี่ย นะนวดให้เข้าร่องเลย ใครไม่โดน กำกระดกงอมือนิดนึง โดยเฉพาะมัดแรกจะใหญ่มากก็คือเหอกู่ เหอกู่นั่นเองอันนั้นชัดเจนมากเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่เหอกู่ พอมัดที่สองก็ตะแคงเข้าไป ปวดไหม เนี่ยกด กดข้างในเลย มัดที่สามก็จับงอนิ้วนิดนึงจับงอนิ้วในท่านี้เพราะถ้าท่านี้มันจะหย่อน นะจับ
สองคนเลย
กดเข้าไปตะแคงเข้าไป
ข้างไหนจะตีกันวะเนี่ย
นะโดนไหมเนี่ย ลึกๆเลยจะปวดปื๊ดขึ้นมาเหมือนโดนโดนเส้นเราเนี่ยแหละ ถ้านวดไม่เป็นจะไปโดนกระดูก
ทำเป็นหลับตา
ซึ่งจะไม่ได้ผลเท่าไหร่
เนาะเจอคนผู้ชายแปลกหน้า
เหอกูเหอกู อันนี้คือเหอกูมัดแรกมันจะมัด นะมัดที่สองก็
เออกู
เห็นไหม นะ
สมองมาทางนี้อยู่ อันที่สองอันที่สองจันเจ้า
เจ้า
อันที่สาม
นะ
แป๊บเลย
นะมัดนี้ไหมชัดเจนเลยลองกดดูดู
เล็บได้แล้วเนี่ย
การนวดฝ่ามือต้องนวดให้ได้ถึงเส้นพวกนี้ นะเส้นกาลทาลีแผนไทย แต่ถ้านวดมั่วๆกันไปก็ไม่โดนหรอกโดนกระดูกโดนอะไรกันไม่ได้ประโยชน์
ไม่ใช่ นี่ยังไม่มีเล็บ
ตะแคงนิ้ว
เข้า มือชาไป
วิธีการเทสก็ให้คนไข้กางนิ้วแล้วก็ออกแรงต้านดูเฮ้ยสู้กันสู้กันสู้กันดิ มีแรงไหมสู้กันอ้าดิอ้าอ้าอ้านะต้านดู นะ แล้วก็ดูว่าบางคนเนี่ยฝ่ามือรีบเลยฮะกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ย มัดที่หนึ่งจะใหญ่มาก ใช่ป่ะ บางคนจะฝ่อลงไปนะนะ มีโรคบางโรคที่กระดูกทับเส้นอ่ะ ตรงนี้ฝ่อยุบลงไปเลยติดกระดูกเลย พวกนี้จะมีปัญหาในการกางนิ้วไม่ออก
เส้นใหญ่ทั้งนั้นน่ะ เบลอแล้ว
มาดูอีกมัดหนึ่งอยู่ข้างในเหมือนกัน นะครับทำหน้าที่ในการ adduct ก็คือหุบนิ้ว Interossei palmaris อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าดออ้าป้าหุบนั่นก็คือดออ้าดออ้าก็คือตัวอยู่ด้านบน อยู่ด้านบนทำหน้าที่กลางนิ้ว ก็คือ interossei dorsalis แต่ถ้า interossei palmaris เนี่ยอยู่ทางด้านล่าง palmar แปลว่าอยู่ทางฝ่ามือ palmar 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 palm แปลว่ามือ dorsal อยู่ข้างหลัง นะคำว่า dorsal อยู่ข้างหลัง palmar อยู่ด้านหน้าซึ่งทำหน้าที่อะไรครับหุบนิ้ว มันกางได้ก็ต้องหุบได้แต่ตัวหุบได้อยู่ข้างล่างดออ้าป้าหุบดออ้าป้าหุบ
ดอข้างบนอ้าอยู่ข้างล่าง
เออข้างล่างหุบ
ดออ้าป้าหุบ
เออดออ้าป้าหุบ ก็คือ dorsalis กับ palmaris ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างนิ้ว
ดอหุบป้าอ้า
<laughs> ดอหุบป้าอ้าไม่ไหว หาตัวนี้นะอยู่ตรงโคนนิ้ว ด้าน นะครับอยู่ตรงโคนนิ้ว อยู่ตรงอยู่ตรงร่องด้านด้านในเหมือนกันแต่ ระหว่าง ระหว่างกระดูกอะไรครับกระดูกฝ่ามือแล้วก็เหยียด ขึ้นไปเกาะที่โคนของกระดูก ข้อนิ้วข้อที่หนึ่งไอ้ข้อข้อข้อใกล้ proximal phalanx นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณสามมัด นะมีสามมัด งั้นมัดนี้จะนวดยังไงจะยืดยังไง
หุบอ่ะ
ฮะมันทำหน้าที่หุบแล้วก็จับอ้าแล้วก็นวด แล้วก็จับเหยียดนิ้วให้ตึงแล้วนวดเข้าไปล่อง ล่องนี้ นะแซะเข้าไปในร่องนี้ ร่องระหว่างนิ้ว จะมีอยู่สามมัดมัดแรกไม่มีนะ
ข้างบนเหรออาจารย์
ข้างล่างดิฝ่ามือต้องนวดตรงนี้
อ๋อนวดโคนโคนนิ้ว
เอาอีกแล้ว
มาโคนนิ้วฝ่ามือร่องๆนี้
แยกแยกสัมผัสอะไรไม่ได้แล้ว
การเทสทำไงครับก็เหมือนกัน ให้คนไข้หุบดูเราเอาเราออกแรงต้านไว้หุบสิหุบสิแรงมีไหม หุบสิแรงมีไหม
โอ๊ยเจ็บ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 
นะครับให้หุบเราออกแรงต้านไว้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
ข้างนี้ไม่เจ็บข้างนี้เจ็บแล้วเจ็บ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  มือมือมาเลย เจ็บขนาด เรื่องเจ็บขนาดนั้น
ทั้งสองข้างเลยแต่น้ำหนักไม่เหมือนกันเลยสองคนเนี้ย